สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาภาคกสพชรุ่นที่ สิบสี่ หมู่หนึ่งนะคะ คณะอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องจักรนะคะ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด สี่ ท่าน คือ หนึ่ง นายจีรพล สมพงษ์พันธ์
สวัสดีครับ
สอง นางสาวจริยาประมูลตะโก
สวัสดีค่ะ
สาม นายสุรเชษฐ์ชาจันทึก
สวัสดีครับ
และสี่ ดิฉันนางสาววิภาวดีศรีทหารค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับความหมายและประเภทของเครื่องจักรกันก่อนนะคะ เครื่องจักรคือสิ่งที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนหลายชิ้น เพื่อก่อให้เกิดพลังงาน เปลี่ยนหรือแปลงสภาพพลังงาน ซึ่งส่งด้วยกำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า พลังงานลม แก๊สไฟฟ้า หรือพลังงานอื่นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างรวมกัน ซึ่งอาจรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ เช่น เพลา เกียร์ หรือสิ่งอื่นที่ทำงานสัมพันธ์กัน และรวมถึงเครื่องมือกลด้วย และเราจะมีตัวอย่างให้ท่านรับชมนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของเครื่องจักร
จักรที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้แบ่งออกตามลักษณะการทำงานของเครื่องจักรได้เป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง เครื่องต้นกำลัง เป็นเครื่องจักรที่ใช้ผลิตหรือเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งให้เป็นอีกรูปหนึ่ง เช่น มอเตอร์ไฟฟ้า ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลได้ สอง เครื่องส่งกำลังคืออุปกรณ์ที่ใช้ส่งผ่านกำลังจากต้นกำลังให้ใช้งานต่อไป เช่น เพลา สายพาน โซ่ เฟือง ท่อลมต่างๆค่ะ สาม เครื่องจักรทำการผลิต เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตต่างๆ ประกอบไปด้วยเครื่องจักรแยกทำงาน เฉพาะเป็นแต่ละเครื่อง เช่น เครื่องเจาะ เครื่องวัด เครื่องตัด เครื่องกลึง เครื่องจักรเหล่านี้ ส่วนทำการผลิตสิ่งต่างๆ จากวัตถุดิบหรือชิ้นงานให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ได้ และจากวิวัฒนาการและพัฒนาอุตสาหกรรม ทำให้เกิดเครื่องจักรในลักษณะต่างๆ ไม่เพียงแต่ในภาคอุตสาหกรรม ยังมีการนำไปใช้ในภาคเกษตรกรรม และอื่นๆอีกมากมายค่ะ การบำรุงรักษาอุปกรณ์ หมั่นทำความสะอาดเป็นประจำ หาสารป้องกันการกัดกร่อนในกรณีที่กระบวนการการผลิตมีไอระเหยของสารกัดกร่อน ถ้ามีส่วนใดของอุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่ชำรุดเสียหาย ต้องแจ้งให้หัวหน้าหน่วยงานทราบเพื่อที่จะทำการซ่อมบำรุงค่ะ
กฎความปลอดภัยในการทำงาน มีด้วยกันสิบข้อ หนึ่ง ห้ามใช้เครื่องจักรโดยไม่มีหน้าที่ สอง ใช้เครื่องจักรอย่างระมัดระวังปฏิบัติงานตามคู่มือหรือขั้นตอนที่กำหนดเสมอ เพื่อกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ สาม อย่าถอดเครื่องมือนิรภัยหรือที่ครอบป้องกันอันตรายจากเครื่องจักรออกเด็ดขาด สี่ สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่เหมาะสมกับงาน ห้า ระวัง อย่าให้มือหรือส่วนใดของร่างกายเข้าใกล้จุดหมุนจุดหนีบหรือส่วนที่เคลื่อนไหวของเครื่องจักร หก ขณะเครื่องจักรกำลังทำงานอย่าปรับแต่งทำความสะอาดหรือพยายามดึงชิ้นงานที่ติดขัดโดยไม่หยุดเครื่องจักรก่อน เจ็ด สวมใส่เสื้อผ้าที่กระชับ ไม่สวมใส่เครื่องประดับที่อาจถูกเครื่องจักรหนีบหรือดึงได้ แปด ขณะทำการตรวจสอบแก้ไขหรือซ่อมแซมเครื่องจักร ให้แขวนป้ายเตือนและใส่กุญแจล็อก ตลอดเวลา เก้า ก่อนปฏิบัติงานต้องตรวจสอบ สภาพเครื่องจักรว่าอยู่ในสภาพดีเสมอ สิบ หากพบเครื่องจักรเครื่องมือนิรภัยหรือที่ครอบป้องกันอันตรายจากเครื่องจักรที่ชำรุดหรือสูญหาย
การป้องกันอันตรายจากเครื่องจักร
ให้รีบแจ้งหัวหน้างานทันที
อันตรายที่เกิดขึ้นจากการทำงานกับเครื่องจักร มักปรากฏขึ้นในสถานประกอบการต่างๆอยู่เสมอ พบว่ามีคนงานที่ประสบอุบัติเหตุขณะทำงานโดยถูกเครื่องจักรชนกระแทกหนีบหรือดึง สาเหตุของอันตรายที่เกิดขึ้นมักเกิดจากความชำรุด ของเครื่องจักร เครื่องจักรมีสภาพที่ไม่ปลอดภัย รวมถึงความประมาทของผู้ทำงานกับเครื่องจักร จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องหาวิธีป้องกันอันตรายมิให้เกิดขึ้นได้ และป้องกันที่ได้ผลวิธีหนึ่งคือการติดตั้ง safeguard หรือฝาครอบ ที่เหมาะสมที่เครื่องจักรณจุดที่ก่อให้เกิดอันตรายอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงการแขวนป้ายเตือน ป้ายห้ามเดินเครื่อง ในระหว่างการซ่อมบำรุง ลักษณะของเครื่องจักรที่ต้องใช้ safeguard แบ่งได้สามประเภทใหญ่ๆคือ หนึ่ง เครื่องส่งถ่ายกำลังได้แก่เพลาสายพานโซ่กระเดื่องเฟืองเกียร์ อันตรายที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่ อยู่ในลักษณะของการถูกชนกระแทกหนีบรั้งเข้าไป ทำให้สูญเสียอวัยวะเช่นมือแขน ขา ใบหน้าศีรษะผิวหนัง ซึ่งอาจทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ ลำดับต่อไปผมจะนำเสนอคลิปอุบัติเหตุที่เกิดจากเครื่องจักรประเภทสายพาน ขอเชิญรับชมครับ
Hey! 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 Ah! Ah!
Ah ben, des souliers.
สอง เครื่องจักรซ่อมบำรุง ได้แก่ เครื่องกลึง เครื่องกัด เครื่องใส เครื่องเจาะ เครื่องเจีย ลักษณะของอันตรายมักอยู่ในรูปของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแก่นิ้ว แขน ขา ใบหน้า ศีรษะ ผิวหนัง และมักเกิดแก่คนทำงานกับเครื่องจักรนั้นโดยตรง สาม เครื่องจักรในกระบวนการผลิต ได้แก่ สายพานลำเลียงวัสดุ เครื่องปั๊มโลหะ ปั้นจั่นยก เครื่องย้ายวัสดุ เครื่องเป่า ฉีด หรือเครื่องจักรขึ้นรูปโลหะ อโลหะต่างๆ อันตรายที่เกิดขึ้น มักเกิดจากวัสดุกระเด็น วัสดุมีคมบาดมือ เท้า หรือเครื่องจักรหนีบ ฉุดดึงมือ เสื้อผ้าเข้าไปในเครื่องจักรทำให้เกิดอันตราย ซึ่งอาจทำให้เกิดการพิการและเสียชีวิตได้
สุดท้ายนี้ทางคณะผู้จัดทำ หวังว่าหลังจากที่ท่านได้รับชมข้อมูลหรือภาพที่เราได้นำเสนอไปนี้จะเป็นประโยชน์หรือความรู้ให้กับทุกท่าน นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานหรือชีวิตประจำวันของท่าน ขอขอบคุณค่ะ